เซียนเบ็ดซิ่งหมานล่ะครับ อ่ะ ไป อ่ะ ไปล่ะ โอ้ตัวที่สองนี่ครับมาแล้วมาแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนี่ครับเออ ใหญ่แท้แล้วนี่ เออ ครับพี่น้อง <laughs> เซียนเบ็ด เซียนเบ็ดซิ่งหมาล่ะครับ มึงเด้อพี่น้องมึง มึงลีล่าเพิ่นนี่ครับ เออ มึงครับมึงครับมึงลีล่าเพิ่นนี่ครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่นี่ครับพี่น้องเออ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องเลย นี่เด้อครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ไทยเคลื่อนเท่านี้ครับ คือสิตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เออ ครับ พี่น้องรอลุ้นน้ำกันเด้อนี่ครับ เพิ่นว่าตัวยังใหญ่มันว่า โอ้ ลีลาเด้อครับพี่น้อง ลีลางัดเบ็ด ครับ เออ เมืองเมืองพี่น้อง เพิ่นว่าตัวใหญ่แท้ล่ะครับ เอาให้อยู่เด้อป๋าเอ้ย ขึ้นละไปนอนี่ ป๋าขึ้นละไปนอนี่ เออ รุ่นรุ่นครับพี่น้อง ตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนี่ยครับ รุ่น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 นี่ครับ อ่ะ ไป อ่ะ พี่น้องเมื่อเมืองกันว่า ปลาสิตัวน้อยหรือตัวใหญ่นี่ครับ เออดีล่าดีล่า เซียนเบ็ดสิ่งขนาดได้พี่น้อง ลีล่างัดปลาครับ เบ็ดโกงขนาดนี้พี่น้อง อืม นึงเด้อพี่น้อง ลีล่าปลาเพิ่น ขนาดเลย สู่สู่ปลาจนให้ปลา อ่อนแรงครับ เอาอยู่เด้อป๋าเอ้ย <laughs> เอาอยู่เด้อ บรรยากาศอยู่ท้ายเขื่อนครับ อืม ใส่เวลายังโดนครับพี่น้อง เรากำลังสู้กับเบ็ดอยู่นี่ครับ ใส่เวลาโดนเติบอยู่นี่ครับ ปลากระสู้กับเบ็ดอยู่นี่ครับ อืม พุ่นพุ่นพุ่นเด้อพี่น้อง เห็นว่าพุ่น
ไป
อู้
โอ้ไม่อีกแล้วเฝ้า หมาหวนเฝ้า
ใช่ล่ะ
เฝ้า
ใช่ล่ะป๋า อืดอืด
สาว
เฮ้ย
ปลาเก็บสายปลา
ใส่
สายมา สายมา
ยังบ่คันเห็นตัวปลาอยู่นี่ครับพี่น้อง มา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 เลยครับ
ครับลบลบลบ
คือสิตัวใหญ่ๆ
ขอทางนี้ครับ
มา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  มาเมืองครับยังบ่คันโพอยู่ครับ
ที่บอกเขาหิน ไปเราซ้ำเขา
ใช่ล่ะ
มาเลย
ใช่ล่ะพี่น้อง
เลยเร็ว มันจะเกี่ยวหินมันลงต่ำเนี่ยกลัวมันจะเกาะดึงเร็ว กลัวสาวขึ้นเร็ว ดึงเร็วดึงเร็ว นี่เขาฟังมา อู้แรงยังเหรออู้ผมยังด้วยวะ
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
แห้งโอ้โห
โอ้คุณพี่น้องขึ้นละครับ ขึ้นละขึ้นละ ใหญ่แท้บ่
ใหญ่แท้
ใหญ่แท้แล้วบ่ครับโอ้โห
เอาตัวนี้มา
อาด ใหญ่แท้เลยนี่ครับ อึดอึด เออ เออ สักบ่ถือพี่น้องเอ้ยเออ โอ้ยางใหญ่เลยครับ อาตีโถ เออ สองตัวเลยพี่น้องเอ้ยนี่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 สองตัวนี่ตัวที่สองกำลังมานี่ครับ นี่ นี่ตัวที่สองนี่ครับมาแล้วมาแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนี่ครับเอา เอา สองตัวเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นพุ่นเอาขึ้นอีกแล้วครับพุ่นครับพี่น้อง เออ นี่นี่ตัวที่สองพี่น้องเอ้ย ไปได้นะครับ เออ มาร้านนี้ครับ โอ้ ใหญ่แท้ใหญ่แท้ครับ เออ ใหญ่บ่พี่น้อง นี่ครับเออ เออ แต่เมืองเนี่ยครับเดี๋ยวเพิ่นสิสั่งให้เมืองเนี่ยครับว่าจักโล เออ ไปไปไปเมืองครับ
ตัวตอนนั้น
เออ
แน่นอนนี่แน่นอนแน่นอน
ถ้าเรื่องเอาบ่ได้กินเลยปลาตัวนั้นน่ะบ่ได้กิน บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนี่มีดีบ่ได้กินเลย
เออ ป่ามันตื่นมากแต่ผุนเนาะ ไอ้เจ้าหน้าที่มันเอาไมโครจกมาเห็นไหม จกพักพักตก อู้ ตัวใหญ่ขนาดนั้น ตัวใหญ่ขนาดนั้นพี่น้อง เออ พูนพูนอีกตัวหนึ่งเพื่อนเอาขึ้นอยู่พูนนะครับพูน เออ เออ เมืองพี่น้อง
หอยมันหลุดไป
ใหญ่แท้แล้วนี่ เออ
มันอยู่ ใต้ตัวมันอยู่
เออ
ไหวครับ
บึกบึกบึกนี่ก็ขาดไปแล้วตัวนึงนี่บ่บึกนี่ขาดไปอีกแล้ว
เออ
บึกบึกบึกใช่ละโคตร ใช่ละจะคล้องป่า
เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่แท้พี่น้อง
ใช่ละจะคล้องป่า
ใหญ่แท้ใหญ่แท้ครับ
มันสิเป็นเศร้าโลก
เออ
เอาเอาแต่สร้างหน่อย สองตัวมันมันมาสั่งเลย ถึงจังหมาก สองสามบอก
ขึ้นมาสดๆนี่พี่น้อง โอ้ใหญ่แห้ง
แตกลงมา แตก ปลาแตกลงมาท่านเพิ่นมันได้น้ำ โอ้
เอ้ย เออ ใหญ่แท้ใหญ่แท้พี่น้อง
เอาเงี้ย เอาเงี้ยม้วนขา
ระวังเงียงมันได้ไป
อีกตัวหนึ่งมันเอาไปพูดหรือเปล่า ไอ้สิไปเมืองอีกตัวหนึ่งนี่ครับ จักโลพี่ ฮะ จักโลครับ ยังไม่ทันได้สั่ง เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขนาดเลย
ตัวใหญ่กว่า
เออ ตัวแมนแมนตัวนั้นใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้อีกครับ มาแน่ นี่พี่น้อง เออมาแน่ครับ เส้นเบ็ดมันครับตัวนี้โอ้ตัวยังใหญ่ครับ
เยี่ยมเลยบัดนี้พ่อน
นี่ครับบรรยากาศท้ายเขื่อน เซียนเบ็ดซิ่ง อยู่ เขื่อนราษีไศล เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ